Good morning ค่ะเช้าแล้วนะคะโอ้เช้านี้ข่าวใหญ่ที่สุดของหยกก็คือกรณีเด็กหนึ่งขวบสี่เดือนน่ะที่เขามีการจ่ายยาผิดน่ะแล้วก็ทำให้น้องกินยากัดหูดลงคอลงกระเพาะไปอ่ะโหเรื่องนี้มันแบบมันมันมันเสียวไส้มันหวาดเสียวมันมันน่าตกใจแล้วมันน่าแบบ คือมันมันบอกไม่ถูกเลยมันแบบโอ้โหมันน่าตกใจมากจริงๆแล้วคือเป็นห่วงความรู้สึกคุณแม่มากตอนนี้เพราะว่าคุณแม่คือพาน้องไปโรงพยาบาลเพราะว่าน้องล้มอ่ะก็จะไปสแกนสมองอ่ะเพื่อความมั่นใจว่าเออน้องไม่ได้เป็นอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยปรากฏ คือมันยังไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบถึงขั้นรุนแรงขนาดที่ว่าจะต้องมาเป็นเป็นเรื่องขนาดนี้ด้วยซ้ำนะแค่จะไปสแกนเพื่อความมั่นใจปรากฏว่ากลายเป็นเหตุรุนแรงขนาดเนี้ยเพราะว่าเนื่องจากโรงพยาบาลแรกที่ไปไม่มีเครื่องสแกนสมองก็เลยต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลถัดไปขึ้นรถฉุกเฉินไปเพื่อจะไปโรงพยาบาลที่สองปรากฏว่าพยาบาลเอายาให้น้องกินบอกว่าเป็นยาเคลิ้มเพื่อป้องกันน้องดิ้นเวลาเข้าเครื่องสแกนจะได้แบบให้น้องอยู่แบบเคลิ้มเคลิ้มหลับหลับสลึมสลือแบบเข้าไปสแกนง่ายๆแล้วก็ให้กินบนรถฉุกเฉินเลยนะปรากฏว่าน้องก็ดิ้นแบบดิ้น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 ทุรนทุรายคือน้องแสบน้องเจ็บปวดเพราะสิ่งที่น้องกินเข้าไปคือ Trichloroacetic acid ที ซี เอ หรือยากัดหูดนะยากัดหูดนะแล้วกินเข้าไปมันเป็นยาใช้ภายนอกแล้วมันเป็นกรดแต่กินเข้าไปลงคอโหก็คือแบบแล้วจังหวะที่น้องแบบกินแล้วทรมานน้องก็ดิ้นแล้วยามันก็สะบัดไปโดนแขนแม่แขนแม่ยังไหม้เลยนะแขนแม่แบบเป็นเนื้อเป็นหนังอย่างเงี้ยยังไหม้เลยแล้วข้างในเป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆอ่ะมันจะแบบเป็นยังไงอ่ะโอ้โหแบบคือล่าสุดก็เห็นบอกว่าด้วยความที่น้องกลืนเร็วตรงทางเดินอาหารตรงลำคอมันก็เลยโดนโดนแบบเหมือนมันมันกรดไม่ได้อยู่ตรงลำคอนานก็คือตรงลำคอเนี่ยมีแผลอยู่แหละแต่ไอ้ที่น่าเป็นห่วงคือที่กระเพาะเพราะกลืนลงไปทั้งหมดมันไปกองอยู่ที่กระเพาะก็เลยน่าเป็นห่วงอาการของน้องตรงนี้แล้วถามว่ามันผิดที่ขั้นตอนไหนวะเนี่ย คือหมอสั่งยา เภสัชหยิบยาพยาบาลเอามาให้กินแล้วคือมันไปผิดขั้นตอนไหนเอาเบื้องต้นบอกว่าหมอสั่งสั่งถูกแล้วแต่เภสัชหยิบผิดเพราะว่าขวดมันสีใกล้เคียงกันหรือใครหยิบผิดบอกขวดสีใกล้เคียงกันแล้วคำถามคือไอ้ยาพวกนี้ยาภายนอกยาภายในรวมไปถึง กรดอย่างเงี้ยมันไม่ต้องแยกเก็บหรอเข้าใจหยกรู้มาตลอดว่ามันต้องแยกเก็บนะระหว่างยาภายนอกยาภายในมันต้องอยู่ไกลๆกันไปเลยนะอันนี้คือเอามาไว้ใกล้ๆกันหรอแล้วพอหยิบผิดเพราะว่าขวดมันสีใกล้เคียงกันแบบนี้มันไม่ใช่คำอธิบายที่ฟังขึ้นบอกเลยฟังไม่ขึ้นและยังไงก็ไม่น่ารับฟังด้วยเพราะว่า ไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นมาตรฐานการเก็บยาก็ผิดแล้วปะเออเรื่องของการเก็บยาเอายาภายนอกภายในมาเก็บไว้ใกล้ๆกันเขาให้เก็บห่างๆกันก็เพราะป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ป่ะว่าขวดคล้ายๆกันสีคล้ายๆกันแล้วยามันเป็นยาขวดสีชาแล้วก็แปะฉลากแบบลักษณะเป็นแปะฉลากแบบเหมือนขวดยาที่แยกแบ่งออกมาใส่ขวดสีอันเล็กๆแบบเนี้ยมันไม่ใช่ขวดที่จะมีฉลากแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบชัดเจนรายละเอียดมันก็คือขวดแบ่งยาออกมาแล้วดันไปใส่ขวดสีใกล้ๆกันสีชาเหมือนกันแล้วกลายเป็นเหตุการณ์แบบเนี้ยโหเห็นใจคุณแม่แบบเป็นห่วงความรู้สึกคุณแม่มากนะเพราะคุณแม่อยู่กับน้องตอนช่วงเวลานั้นด้วยไงตอนที่น้องกลืนยาลงไปอ่ะ คือหัวอกคนเป็นแม่นะ เรื่องเนี้ยเมื่อเช้าเนี่ยแม่หยกก็ดูข่าวหยกอ่านข่าวนี้แล้วแม่แม่หยกก็ดูข่าวใช่ปะปรากฏว่าแม่แบบโหทันทีที่ดูข่าวนะแม่ก็เอา คือเมื่อสมัยตอนหยกเป็นเด็กๆเป็นแบบเบาะแม่เล่าให้ฟังซึ่งหยกโตมาจนป่านเนี้ยสามสิบกว่าเนี่ยแม่เนี่ยคือเล่าเรื่องเนี้ยหลายสิบครั้งอะไม่ถึงร้อยหรอกแต่คือหลายสิบครั้งอะเผลอๆเฉียดอะเฉียดห้าสิบครั้งอะไรเงี้ยแล้วแต่ละครั้งที่แม่เล่าอารมณ์เดิมทุกครั้งโกรธทุกครั้งเสียงสั่นทุกครั้งตั้งแต่หยกเป็นแบบ เบบีอะจนหยกแบบแก่ขนาดนี้แล้วอะแม่เล่ากี่ทีแม่ก็เสียงสั่นทุกทีว่าเป็นไข้ไปหาหมอโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะตอนนั้นน่ะไปโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะปรากฏว่าให้รอแม่ก็นั่งรอแล้วก็อุ้มอยู่อยู่ในไต่อย่างเงี้ยก็นั่งรอรอจนกระทั่งแบบตาค้างตาลอยไปแล้วคือแม่ก็ด้วยความลูกคนแรกแล้วก็หมอให้รอก็รอสุดท้ายพอพยาบาลมาถึงปุ๊บพยาบาลดุแม่ ดุแม่บอกว่าทำไมปล่อยให้ลูกไข้ขึ้นขนาดนี้แล้วเพิ่งมาแม่บอกมือสั่นไปหมดเลยนั่งรออยู่ข้างล่างสองชั่วโมง คือเถียงไม่ออกพูดไม่ถูกแล้วคือว่าโอ้โหนาทีนั้นแม่แบบช็อตช็อตมากว่าถ้าหยกเป็นอะไรไปอะไรแบบเนี้ยนะแม่จะแบบตามไปด้วยอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้มีข่าวนี้มาแม่ดูข่าวแล้วก็นึกถึงเรื่องหยกสมัยก่อนอีกยังยังขึ้นอยู่อารมณ์ยังขึ้นอยู่นี่ขนาดผ่านมาหลายสิบปีแล้วแล้วคุณแม่ที่น้องเขาเพิ่งจะกลืนในยา จี้หูดไปเนี่ยยากัดหูด โอ้ส่งกำลังใจให้แม่และน้องนะคะแล้วก็หวังว่ามันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกมันมัน มันเด็กอะเด็กขวบสี่เดือนเองอะเด็กขวบสี่เดือนมาเจอเรื่องแบบนี้อะจากแค่จะไปสแกนสมองเองอะ ขำไม่ออกเลยวันนี้